สวัสดีครับ จะพามาดูทีมงาน ไม่ได้ถ่ายให้ดูเมื่อเช้านี้ ผมหกสิบก่อน ไม่ได้ถ่ายให้ดู เปิดวันแรกอยู่ต้น วันนี้มาดู ทั้งวันได้ น้อยมากเลย นี่ครับล่าแล้ว เปิดวันแรกก็ล่าแล้ว ประมาณตอนนี้ประมาณหกโมง หกโมง หกโมงแรงนะ ไม่ใช่หกโมงเช้า จะค่ำแล้ว ตะเวนจะตกดินแล้ว แต่มันยังไม่ตกหรอก นี่ครับ ทั้งวันได้แค่นี้แหละ เออ ราคาโคตรสวยเลย
งานสบายๆรายได้เป็นแสน
<laughs> แสนสาหัส <laughs> เอ้ยมาดูตาดีครับ ตาดี ทหารเก่า <laughs> พาไปดูทหารเก่าครับ
ทหารเก่าเอวจะไม่เหลือแล้วครับ
<laughs> ทหารเก่าเลย
ทหารเก่าเอวจะไม่เหลือแล้ว
นี่ครับ ได้คนได้ถุงเดียวครับเบิดมือนะ คันเบิดตัวนะ <laughs> ไปดูกัน เดี๋ยวพาไปเก็บ เปิดวันแรกได้ราคาสวยมากเลย ราคาสวยจี๊ด แต่ไม่บอกหรอกครับว่าราคาเท่าไหร่ รอดูเอา อันนี้น่าจะเห็น อันนี้ครับกระแปง ใส่กระแปง มุมเจ็บ คนดูผุนเพิ่นฟ้อนอยู่พุ่นนะ เพิ่นพากันฟ้อนอยู่พุ่น <laughs> เพิ่นฟ้อน เพิ่นปวด ปวด ปวดแอวแฮง ดูมุม มุมการเก็บของเราวันนี้ คุบเข้าเอาครับ บ่ไหวละ แอวไปเบิดละ <laughs> ไลฟ์สดครับ ไลฟ์สด ระดับทีมงาน สั่งลุย
ที่เธอสบายใจ
บรรยากาศตอนนี้หกโมง หกโมงครึ่ง นี่ครับ เก็บเอาครับ ใส่มือเก็บแล้วมัน นี่แหละครับหมากอยู่ต้นเก็บจั่งซี้แหละ ก้มทั้งปี เก็บทั้งวัน เอิ้น พามาดู นิดหน่อย ครับ ป่าของเรา สวยมาก
คนสวีเดนเพิ่นมาปลูกไว้ตัวนี้
<laughs> ของคอยของคอยคอยแพงนี่
ห้าร้อยเก็บเพิ่นได้เนี่ยสวนเพิ่นได้เนี่ย
เพิ่นสิแพงเลย เก็บโลดทันนี้ นี่ครับ
ยังเหลืออีกเอเกอร์นึง
มีอีกจากสามหมื่นเอเคอร์วะ นี่ครับย่อง ย่องตอนนี้ย่องเลย คุบเข่าเอา ไม่ไหว ปวดเอว แต่ก็ทำเหมือนเดิม เพราะยังไม่มืด ตะเวนไม่ตกเราไม่กลับคนนี้เพิ่นว่า
เหนื่อยเราไม่เหนื่อยเมื่อยเราไม่เมื่อย
ไม่มีคำว่าถอย
เราปวดเอว
<laughs> นี่ครับประมาณนี้วิธีการเก็บ เก็บเร็วๆเก็บได้ คันถ่ายถ่ายอยู่ในถังมันสิดีดตับตับเขาเลย ฟิตขึ้นยังนี่ แรกๆก็ฟิตหลังๆก็หล่อย ประมาณนี้ โอเค
กินนิดๆเป็นยาระบาย
<sighs> กินได้พร้อม <sighs> นี่ครับ สวยมากหมากใหญ่ด้วย อีกไก่ แม่นเบิดแล้วครับเนี่ยเก็บมาละ ลนเสียงลนเสียงอย่าบอกไผลนเสียง เสียงอีหลี มีผลงานปะผลงาน
ล้างมือว่าไผ่ชีล้างมือ
ผลงานผลงาน ผลงานเพิ่นบังแล้วบ่ให้เบิ่งซะเนี่ย ล้างมือ ผลงาน เป็น
รีบไปแล้วแบบมือน่ะ
หมองเป่า โอเคครับเจอกันที่แคมป์นี่คือ คนละขับของเราโซเฟอร์ โซเฟอร์ บนกับโซเฟอร์เนี่ยโซเฟอร์ พาขับเนี่ยคนละขับ
คนละขับ
ขับเลย <laughs> คนละขับขับเลย
ทางนี้
ชมผลงานอยู่ที่โรงงาน ไม่รู้เป็นโรงงานตอนนี้ถึงแคมป์แล้วครับ
อ๋อ
ถึงแคมป์แล้วถึงแคมป์แล้วนี่ปื๊ด
มาลุ้นกันครับมาลุ้นกัน
ราคาสวยไม่บอกไม่บอกไม่บอกรอบอก วันแรกวันแรก ราคาสวยมาก นี่ครับกำลังคัดกรองกันเลย เยอะเลย นี่คัดออกมาแล้ว เข้มงวดหน่อย ปีนี้เข้มงวดนะครับ
เบิดเท่านี้บ่เอาเชือกไว้
สวยๆ นี่ขา
ฮะ อันใส่สอบไว้ได้เอามาแม่ใส่ถุงยาง
ไม่มีอะเบิดละ
คือจังว่าเพิ่นหันเอาถุงมาไว้ใส่ตั้งหลาย
โอเคครับ เมื่อวานนี้ลืมปิดคลิปให้นะครับ ก็ได้ผู้ละสามสิบโลนะครับ สั่ง แต่ฝรั่งมันเบิ่งอยู่ ผมก็เลยบ่ถ่ายให้เบิ่งปานใด ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไว้เจอกันครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางต่อนะครับ หานิวตันต่อนะครับ ไว้เจอกันครับ